ล่าสุดพี่น้องคะน้องอ๊ะอาย สกุณาพรได้ออกมาโพสต์เตือนแม่แม่แฟนคลับ FC แบบนี้ค่ะ หลังจากที่นะคะ ตอนนี้ถือว่ากำลังเป็นกระแสมาแรงค่ะหวังดีนะคะ ได้ออกมานะคะ อ้างอิงค่ะ เอารูปของอ๊ะอาย สกุณาพรนะคะ เอาไปขึ้นโปรไฟล์เจ้าของนะคะ แล้วเอาไปเม่นเอาไป โน่นนี่นั่นต่างๆค่ะ แล้วล่าสุดพี่น้องคะทางด้านน้องอ๊ะอาย สกุณาพรนะคะ ได้ออกมาโพสต์เตือนนะคะ ฝากไปถึงแม่ๆนะคะ บอกหลายหลายแห้งพี่น้องคะที่เอารูปอีหลาไปขึ้นโปรไฟล์เจ้าของ แล้วก็เอาออกไป คอมเมนต์ไปทั่วทีปทั่วแดนนู่นนี่นั่นนั่นแหละพี่น้องแล้วอีหลาน้อยก็เลยได้ออกมาเตือนนะคะ แต่ทำยังไงล่ะคะ ถึงจะรู้ว่าเป็นเพจของน้องอ๊ะอายตัวจริงกับตัวปลอมค่ะ ฝากไปถึงแม่ๆนะคะ ถ้าเป็นของน้องอ๊ะอาย สกุณาพรนะคะ ของจริงคนยอดผู้ติดตามนะ60,000 70,000แล้วค่ะพี่น้องคะแล้ว สำหรับเพจปลอมต่างๆ ค่ะ ผู้ติดตามเพียงไม่กี่คนนะคะ ให้พี่น้องสังเกตเบิงตรงที่ยอดผู้ติดตามนี่แหละพี่น้องคะแล้วสิ่งที่น้องอ๊ะอายได้ออกมาโพสต์เตือนนะคะ ฝากถึงแม่ๆนะคะ ตอนนี้ค่ะทางด้านน้องอ๊ะอายเองค่ะนะคะ จากโปรไฟล์เดิม ตอนนี้อีหลาน้อยก็ได้เปลี่ยนหน้าเพจของเจ้าของแล้วเป็นโปรไฟล์เป็นรูปอีกรูปหนึ่งแล้วนะคะบ่แม่นรูปเก่าแล้วนะคะ เดี๋ยวยายสิทธิ์สิให้เห็นโปรไฟล์ใหม่ของอีหลานะคะ พี่น้อง เพราะว่าทุกมื้อนี้นะคะ ได้มี หลายอย่างพี่น้อง เนี่ยพี่น้อง ผู้ติดตามช่องจริงของน้องอ๊ะอาย สกุณาพรนะคะ ผู้ติดตามอยู่ที่ 76,000นะคะ ขึ้นไปพี่น้องค่ะ ยอดผู้ติดตามอยู่ที่ 76,000นะคะ อันนี้คือช่องจริงของอีหลานะคะ แล้วโปรไฟล์ที่อีหลาเปลี่ยนตอนนี้ก็คือเป็นรูปแบบนี้เนี่ยพี่น้อง เป็นรูปนี้นะคะ อันนี้คือช่องจริงค่ะ ช่องปลอมช่องที่เนี่ย อันนี้คือช่องเดิมที่ถูก พี่น้องเนี่ย อันนี้คือช่องเดิมที่ หน้าเพจเดิมที่ถูก เอาไปปลอมนะคะนู่นพี่น้องอีหลาได้ออกมาโพสต์เตือนแบบนี้เลยนะคะ ค่ะยายสิทธิ์ก็เลยได้ออกมา เว้าให้พี่น้องฟังว่าทุกมื้อนี้มันมีหลากหลายพี่น้องคะสิ่งที่ คนนะคะ บางคนก็หวังดี บางคนก็บ่หวังดีออกมา ถ้าเม่นไปทางที่ดีก็ดีไปเนาะค่ะถ้าบางคนก็ได้มากก็เฮ็ดไปทั่วทีปทั่วแดนค่ะ เอาไปเม่นโน่นนี่นั่นทำให้เกิดความเสียหายนะคะ เพราะว่าช่วงนี้น้องอ๊ะอาย สกุณาพรถือว่ากำลังปังกำลังมาแรงมากๆสำหรับน้องอ๊ะอาย สกุณาพรนะคะ แล้วก็มีหลายคนพี่น้องที่เขามา ส่อง เข้ามาส่องในเพจของอีหล่านะคะ บางคนก็ด้วยความฮักนะคะ บางคนก็ด้วยความบ่หวังดีก็มีค่ะ แต่สิ่งที่ยายสิทธิ์จะให้พี่น้องได้ดูต่อไปนี้ก็คือความน่ารักของอ๊ะอาย สกุณาพรนะคะ คือเอามาเสริมนะคะ หลังจากที่ออกมาเตือนแล้วนะคะ เตือนให้พี่น้องได้ระมัดระวังในเพจปลอมเพจจริงนะคะ คือเพจจริงผู้ติดตามก็คือ 76,000 แล้วนะคะ ถ้าเป็นรูปอีหล่านะคะ ที่ยอดผู้ติดตามไม่ถึง 70,000 กว่านะพี่น้องอย่าไปกดถูกใจ อย่าไปกดแชร์อีหยังเลย เพราะว่าเป็นเพจปลอมนะคะ แล้วมื้อนี้ยายสิทธิ์ได้เข้าไปเห็นความน่ารัก ที่แบบว่าเห็นชุดนี้ทีไรนะคะ เห็นน้องใส่ชุดนี้กับมงกุฎนี้ยามใดทำให้เฮาแบบใจชื้นมากๆ เพราะว่าคนเสริมชุด ชุดเสริมคนอีหลีพี่น้อง เป็นอะไรที่เบิ่งยามใดก็สง่างาม เป็นอะไรที่ดูทีไรก็ประทับใจนะคะ ถึงความตั้งใจหรือว่าความใส่ใจของพ่อจ๋าพงศกร ที่เพิ่นได้ซื้อมงกุฎนี่ให้ลูกสาว ใส่ขึ้นเวทียามใดก็คือบอกได้เลยว่าสง่างามมากๆ สำหรับน้องอ๊ะอาย สกุณาพรนะคะ ขออนุญาตไปยังเถิงแชนแนลนะคะ ที่สิได้นำภาพน่ารักน่ารักของอีหล่าน้อยนะคะ ออกมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เห็นนะคะ ถึงความน่ารักถึงความสดใสค่ะ จักเล็กจักน้อยนะคะ ถ้าไผทางด้านเถิงแชนแนลเนี่ยเพิ่นเป็นมือกล้องหรือว่าเป็นอะไรที่ติดตามน้องอ๊ะอาย สกุณาพร หรืออยู่กับหมอลำเสียงวิหค นกพงศกรมาแต่ใดแต่ไร พี่น้องอยากไปเบิ่งคลิปเต็มๆ หรือว่าอะไรที่ติดตามตลอดของเสียงวิหคก็เข้าไปเบิ่งทางเถิงแชนแนลได้นะคะ พี่น้องคะ แต่อันนี้คือยายสิทธิ์ขออนุญาตไปยังเถิงแชนแนลนะคะ เอาภาพน่ารักน่ารักของอีหล่ามาให้พี่น้องได้เห็นค่ะ เพลงนี้กับชุดนี้น่ารักมากค่ะ
น้องทำใจเย็นๆ ก็ยังบ่เห็นหน้า สอบถามคนอื่นเขาบอกบ่เห็นพี่ชาย น้องให้เจ็บใจหลาย แต่เศร้าแต่ใสบ่เห็นอ้ายมา บ้านผีสิงน้องก็ย่างตามหา เลี้ยวไปทางชิงช้าก็ยังแนมหาบ่พ้อ จะใส่แท้เด้ จะว่ายังเสียแหละแฟนเจ้าลอง มาบ่อยากเห็นพัดมาพ้อ อ้ายมารอ ไผน้ออยู่ข้างเด้ง
ถ่ายขึ้นมาเลยครับ
นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์ นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์ ก็เลยมาเจออยู่ข้างเด้งดึง อะเด้งดึง อะเด้งดึง เด้งดึง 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 อะเด้งดึง ตกตะลึงอ้ายมีคู่แล้ว คู่แล้ว
พี่น้อง นี่คือนิดๆหน่อยๆที่ยายสิทธิ์ไปขออนุญาตทางเฉิงชาแนลเพิ่นมาลงให้พี่น้องได้เห็นถึงความสดใสน่ารักของอีหล่านะคะ คืออยากให้เบิ่งที่ชุดนั่นแหละพี่น้อง ที่ชุดที่อีหล่าสวมใส่กับมงกุฎที่อีหล่าสวมใส่ คือเบิ่งแล้วคือสง่างามอะพี่น้อง ไผเห็นต่างก็เว้าเป็นเสียงเดียวกันค่ะ สำหรับภาพนี้หรือว่าชุดนี้ที่อีหล่าได้สวมใส่นะคะ แฟนคลับ FC ก็บอกว่าน่าฮักตลอด อีหล่าน้อยว่าซั่น น่ารักมากๆ ว่าซั่นพี่น้องคะ สำหรับทางด้านน้องอ๊ะอาย สกุณาพร คือบอกเลยว่าทุกมื้อนี้ออร่ามาก แล้วเป็นสาวน้อยร้อยชุดค่ะ ที่แม่ๆไผกะซ่างที่เห็นฮักของเพิ่นเนาะค่ะ เพิ่นฮักของเพิ่นก็อยากให้ลูกเพิ่น หรือว่าอยากให้คนที่เพิ่นฮักได้สวมใส่ชุดงามๆ ตอนนี้พี่น้อง ตั้งแต่เปิดฤดูกาลมานี่พี่น้องคะ นับบ่ถ้วนเลยสำหรับ นับบ่ถ้วนสำหรับชุดใหม่ของอ๊ะอาย สกุณาพร และมื้อคืนที่ผ่านมาอีหล่ามาในชุด เพิ่นเอิ้นสีหยัง สีน้ำเงินเหรอพี่น้อง สวยมากๆสำหรับอ๊ะอาย ใส่ชุดไหนก็เด่น ใส่ชุดไหนก็สวย ออร่าจับมากๆสำหรับลูกสาวของพวกแม่ๆนะคะ บอกเลยว่าบ่มีคำสิบรรยายสำหรับน้องอ๊ะอายแล้ว คือสง่างามอีหลี เป็นเด็กน้อยที่จับไมค์บนเวทีที่มีเสน่ห์มากๆ ทุกอิริยาบถของอ๊ะอาย สกุณาพร คือบอกได้เลยว่าสง่าพี่น้อง ไม่ว่าจะเป็นการเดิน เดินบนเวทีเนี่ย ส้นสูงสูงนี่พี่น้อง เด็กน้อยส่ำนี้ย่างแบบเชิบเชิบแบบสง่างามปานนางสาวไทยพี่น้อง ยายสิทธิ์เห็นยายสิทธิ์ยังอึ้งว่าความสามารถของคนนี่บ่ธรรมดาอีหลีพี่น้อง คนเราเนี่ยความสามารถไม่เท่ากันจริงๆพี่น้องคะ เนี่ยเขาเพิ่งจะอายุ 12 ขวบ แต่ทำไมเขาความสามารถถึงมากขนาดนี้แหมพี่น้อง เราอึ้งตรงที่ความสามารถกับอายุของน้อง เพราะว่าอายุ 12 แต่น้องมาไกลมาก อีหยังประมาณนี้พี่น้องคะ ค่ะ จั่งใดก็ตามซ่างนะคะ สำหรับคลิปนี้ค่ะ ยายสิทธิ์ได้ออกมานะคะ เว้าถึงอีหล่าน้อยได้ออกมาโพสต์เตือนนะคะ ฝากไปถึงแม่ๆนะคะ ถ้าผู้ติดตามบ่ถึง 70,000 กว่าน่ะ คือไม่ใช่ของอ๊ะอายนะคะ มีคนมาแฮ็กหรือว่ามีคนมาเอารูปโปรไฟล์ เอารูปอีหล่าไปขึ้นโปรไฟล์เจ้าของ แล้วก็เม้นไปทั่วทีปทั่วแดน ก็บ่แม่นเฟซของอีหล่าเด้อค่ะ ให้แม่ๆได้รับทราบนะคะ ค่ะ จั่งใดก็ตามซ่าง สำหรับมื้อนี้นะคะ ยายสิทธิ์ฝากเรื่องนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ